นะครับอย่าเพิ่งมานะครับคุณยุพินครับเรียนเชิญท่าน กู้ชีพ ลำดับต่อไปนะครับสมทบทุนวัดบ้านหนองแวง ไวยากรวัดบ้านหนองแวงเรียนเชิญนะครับ คุณพ่อเคนอยู่ไหมครับ ลำดับต่อไปนะครับสมทบทุน
อ๋อ
ชาปนกิจ นะครับปกครองตำบลบัวมาศ เป็นจำนวนเงิน 93,159 บาท ผู้มอบนะครับเรียนเชิญผู้ช่วยรมัยตรีคำกอง นะครับผู้มอบ ผู้รับมอบเรียนเชิญคุณก๊อตนนทนวงศ์นะครับผู้รับมอบ นะครับจำนวนเงิน 88,690 บาทนะครับผู้มอบ ท่านผู้ใหญ่รัศมีคำภูเมืองนะครับ ผู้รับมอบนะครับ คุณฉัตรทิพย์นนทนวงศ์เรียนเชิญครับ ท่านผู้ใหญ่เรียนลำดับต่อไปเป็นเงิน ชาวปฏิกิจตำบลบัวมาศกองที่หนึ่งนะครับเรียนเชิญผู้ใหญ่รัศมีมอบต่อเลยนะครับ อายุในเขตพื้นที่ตำบลบัวมาศจำนวนเงิน 28,322 บาทนะครับผู้มอบ ผู้ใหญ่อำนวยเฮียงไสนานะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่มาขอเรียนเชิญผู้ช่วยของท่านด้วยนะครับผู้ช่วยสวนมาราเซตนะครับเป็นตัวแทนของท่านเป็นผู้มอบ ผู้รับมอบคุณประพันธ์บัวกองเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเป็นเงิน ชาว 2,000 บาทนะครับ ผู้มอบนะครับเรียนเชิญผู้ช่วยจารุณีพมิลาศนะครับ ผู้รับมอบคุณพ่อประพันธ์นะครับบัวกองนะครับ หมู่บ้าน3หมู่บ้านหนองแวงทุ่งสว่างชัยเจริญนะครับเป็นจำนวนเงิน 24,800 บาทนะครับผู้มอบนะครับเรียนเชิญท่าน ผู้ช่วยสงวนทศวงศ์นะครับผู้มอบสำหรับผู้รับมอบเรียนเชิญคุณฉัตรทิพย์นนทวงศ์ครับ
อืม
กองทุนวันละบาทผู้มอบนะครับเรียนเชิญท่าน สารวัตร กำนันคุณนุจรีแสงคำนะครับผู้มอบ ผู้รับมอบคุณฉัตรทิพย์นนทวงศ์เรียนเชิญครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
เจ้าพระครูมรสารพิสุทธิ์นะครับ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำวางดอกไม้จันทน์ แล้วก็กราบเรียนเชิญท่านนายกนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศนะครับ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการวางดอกไม้จันทน์นะครับ ขณะที่อยู่ที่โรงพยาบาลหรือพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอันสูงสุด ตั้งแต่วันแรกที่เกิดการสูญเสีย และขอขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการเสียสละเวลาของญาติมิตรพี่น้องที่เดินทางมาร่วมงานฌาปนกิจ ณ สถานในวันนี้นะครับ นับว่าเป็นน้ำใจอันสูงส่งนะครับ และงดงามยิ่ง หากดวงวิญญาณของคุณพ่อสี สันโดษนะครับ สถิต ณ อยู่ที่ใดก็ตาม ขอจงมารับรู้และอำนาจอานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ น้อมนำส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ ครับ ซึ่งใน
ได้ละ สงวนโลงทองทางไหน เนี่ยบ้าน สงวนโลงทองเนี่ยบ้านได้แล้ว
สงวนโลงทอง
เปลี่ยนค่ายแล้วเนี่ย มันได้เรียกกันสงวนโลงทอง